สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ตามคำเรียกร้องนะคะ มีเพื่อนๆบอกว่าให้พี่ธัญญาเก็บเห็ดแตรดำหรือเห็ด Trompet ให้ดูนะคะ วันนี้ก็มาจัดให้แล้วนะคะ มากับป้าวิเหมือนเดิมค่ะทุกคนไปดูกันจ้า
นี่เต็มเลยเนี่ย
นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะพี่ย่าจะถอนให้ดูนะคะ ทุกคนบอกว่าเมื่อไหร่พี่ย่าจะไปเก็บเห็ด Trompet ให้ดูวันนี้ก็พามาแล้วเด้อทุกคนเด้อ ดอกใหญ่สมบูรณ์มากจ้ะ
ทำลายใจเลย
นะทุกคนนะ นี่อีกจ้า นี่อีกสองดอกโอ้ย น่ารักจริงๆเลย อุ้ยยังมีจะขึ้นอีกนะเพื่อนๆนี่ดูเพื่อนๆดูนี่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  เห็นไหม นี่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  นี่นี่กำลังขึ้น ดอกนี้น่าจะเก็บได้ ดอกนี้เก็บได้ นี่ค่ะ นี่มีอีกมีอีกเพื่อนๆ โอ้ยยุย เพื่อนๆดูกลุ่มนี้ทุกคน ทุกคน เขาโดนฝนเมื่อคืนนี้ฝนตกนะเพื่อน เมื่อเช้านี้ขับรถไปโรงเรียน โอ้ดอกนี้งามมาก อืม ป้าวิบอกว่าไม่มีไม่มีเด้อทุกคน ป้าวิบอกมันไม่มี ดูกลุ่มนี้ค่ะทุกคน ดอกใหญ่แล้วนี่อุ้ย นี่แก่แล้ว นี่ค่ะทุกคน ดูทุกคน แล้วก็เดี๋ยวนะพี่ย่าจะเก็บตรงนี้ โอ้ นี่ค่ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะทุกคน ลองดู มันต้องตาดีๆนะทุกคนนะไม่ใช่ว่าจะเห็นเลยนะทุกคนนะ นี่เก็บทีเดียวทั้งจุ่มเลยจ้า
เหยียบเหยียบไปเจออย่างนั้น
นี่
ใหญ่ด้วย
อุ้ยดอกงามค่ะทุกคน งามมาก เหมือนดอกไม้เลยทุกคน อุ้ยจุ่มนี้งามมาก
เคลียร์
มีอีกนะคะ
เคลียร์ก็เจอแต่อีกเคลียร์อย่างนี้มันก็แล้วมันก็โตแล้ว แล้วเธอไม่เก็บเหรอ
ไหน
อ๋อเก็บแล้วใช่เอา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 นั่นมาไป
จ้า ถุงเหรอคะ
เออ ไม่ใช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 ่
โอ้ทุกคนงามมากค่ะ
ข้างหลังเธอก็มีนะ
นี่
ข้างหลังก็มีอ๋อ
แล้วเธอก็เอาไปกินด้วยป้าเบื่อแล้ว
มุยยุย อะไรจะขนาดนั้น
เธอไปผัดเนยนะอร่อยอร่อย
ผัดเนยอร่อย
เออ
โอเค
ก็ก็วันนั้นที่ป้าได้มาเป็นตะกร้านั่นน่ะผัดเนย
ค่ะ ค่ะ
ก็พระแต่ละลูกก็กล้ากล้ากลัวๆมั้งไม่เห็นมีใครแหวง
<laughs>
มีลูกเดียว แหว่งไปกระจอยหนึ่ง
แบ่งไว้แค่กระจ้อยเดียว อู้น่ารัก
นี่ไงนะ แต่นี่มันมันมันเหมือนจะ
เก็บทีเป็นจุ่มเป็นจุ่ม อู้ทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะให้ดูดอกโน้นงามมาก นี่ทุกคน ดูดอกนี้ค่ะ เหมือนแตรเลยนี่ ไอ้ยะ อู้ถ้ามาเก็บเมื่อวานที่ยังไม่โดนฝนนะ จะงามมากเลยนะ อันนี้เราเก็บตอนที่เขาโดนฝนแล้วเนาะเขาก็ ค่อนดอกก็ค่อนข้าง
แซวพี่หน่อยพี่หน่อยบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปให้ครับปาวิ
นี่ค่ะ ทุกคนดูนี่
อ๋อ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน แล้วก็ยาวมานี่ค่ะ
โหปาย่า
ค่ะ
เออเต็มเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เป็นยาวๆ
โอ้ยเดี๋ยวเก็บจุ่มนี้ก่อน
เออนี่ เห็ดเห็ด
อย่าไปเหยียบมันก็แล้วกัน
เห็ดนางรม โอ้โหเนี่ยเต็มเลย
โอ้ทุกคน โอ้โหทุกคน โอ้สะใจมากเลยทุกคน นะ น้องเย็นจิตนะคะ เย็นจิตประภาสีน้องโมคุณติ๊กนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารัก วันนี้มาเก็บให้ดูแล้วนะจ๊ะ
เราไปหาเจอตรงไหนอ่ะนั่นน่ะบอก เราก็จอดรถ อิ๋วอิ๋วมันก็อิ๋วมันก็ตลกเรา มันบอกว่าหาเห็ดแบบนี้ก็ดีก็ดีเหมือนกันเนาะ จอดปึ๊กจอดปึ๊ก
ป้าวีป้าวีเอาถุงมา
อ่ะ
ใบ เอาใบไม่มีไม่ได้เอาใบออก
อ่ะเรื่อง เรื่องของนี่
โอ้ดอกนี้งามมาก
นี่อันนี้ก็เต็มเลย
โอ้ดอกนี้ก็งาม ดอกนี้ก็งาม นี่จ้ะทุกคน
ตรงนี้ดอกมันใหญ่
มันดอกใหญ่ดีนะแต่ว่ามัน
ใช่ตรงนี้ดอกมันใหญ่มัน
สมบูรณ์
มันห่างๆ
โอ้ทุกคนเขาขึ้นเป็นแพเป็นแพเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ
มีอีกไหมคะอยู่ที่ตรงนี้สองสามดอกเยอะๆเนี่ย
ค่ะ โอ้ยงามมากโอ้ยเหมือนดอกไม้ให้คุณ นี่ค่ะ เขาโดนฝนเมื่อคืนเนาะเขาก็เลยเลยเละเนาะป้าวีเนาะ เขาโดนฝน เนี่ยค่ะทุกคน ดอกสองดอกนี้เล็กๆค่ะ แต่เราก็ต้องเก็บไปเนาะ ไม่งั้นเขาก็เปื่อยเนาะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ อุ๊ย อันนี้ตั้งเยอะเนี่ย
ก็ย่านี่ก็มี
จ๋า
เธอเก็บเก็บเห็ดไอ้นี่เห็ดนางรมไปไม่ถึงแล้ว
โอ้ยทุกคนที่จริงอ่ะวันนี้พี่ย่าจะไปสอยเห็ดนางรมกันนะคะ นี้จะถึงเห็ดนางรมหรือเปล่า เพราะมาเจอเห็ดเอ่อ Trompetซะก่อน มาเจอเห็ดแตรซะก่อนทุกคน ป้าวิกองอยู่ตรงนี้นะคะ
แม่ใส่
อ๋อสามดอกนี้
หลวงพี่ก็ไปเจอหย่อมนั้นเยอะนะคะหลวงพี่
สี่ดอก โอ้ มันเปื่อยอะทุกคนมันโดนฝนเมื่อคืนนี้น่ะ ป้าวิบอกผัดเนยอร่อย นี่จ้ะ นี่อีก นี่ค่ะ สองต้นนี้ก็งาม นี่ <laughs> น่ารัก โอ้ยถ้าเก็บเมื่อวานนี่นะ พอดีเลย กรุบกรุบดีแท้ แม่คุณเอ้ย นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ
อืม
งามมากเลยอ่ะทุกคน เขาได้น้ำ ทุกคนดู ดอกสมบูรณ์มากเลยค่ะ ดู ป๊าดจะใหญ่ไปไหนจ้าเธอ
มันออกเป็นดอกดอกมันไม่ได้ออกเป็นแบบ
ดูดิ
เป็นกลุ่มๆนี่ นี่ก็มี
นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน
เออขนาด มันออกแบบนี้ยัง
นี่ค่ะ
ยังได้หนักสูงเลย
นี่อีกค่ะ มันต้องตาดีๆนะทุกคน ถ้าตาไม่ดีก็ใบไม้เขาก็ทับถมเนาะ เราก็มองไม่เห็นเนาะ อืม นี่อีก นี่ค่ะทุกคน เอา อันนี้มีน้องทาก เอาน้องทากออกก่อน
หมดใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวเห็ดนางรมไม่ได้สอย
เดี๋ยวไปลุ้นกันไปดูการสอยเห็ดนางรมกันทุกคน ไปลุ้นสอยเห็ดนางรมกัน เดี๋ยวพี่อาจะสอยให้ดู นี่โอ้นี่ โอ้ยทุกคนแป๊บเดียว นี่ค่ะ
มันไม่ได้ขึ้นหรอก
ทุกคนดูดอกนี้ค่ะทุกคน ดูดอกนี้น้องทากกำลังแทะอย่างมีความสุข เราจะแย่งน้องทากกันค่ะทุกคน นี่ ไอ เอาน้องทากออกก่อนนะทุกคน
มันจะขึ้นมันจะขึ้นมันจะขึ้นตลอดนะ
อืม
แต่มันขึ้นปลายๆอยู่ด้วย
น้องทากออกก่อน แต่เขางามอยู่ค่ะทุกคน เขาสวยอยู่ค่ะ
ใช่เหรอ
ทากเขาก็ชอบเนาะเพราะ
เจอก็เป็นอย่างนี้
โอ้ดอกหนักมากเลยทุกคนขนาดโดนทากกินนะ ยังหนักขนาดนี้
เจออีกแล้ว
อี ไปค่ะไปค่ะป้าวิเจออีกแล้วค่ะ
นิ้วก็ตาดี
เจออีกแล้วจ้า
เดินเดินเข้ามา ตรงนี้
อุ้ยดอกแน่นมาก ดอกแน่นตึกเลยทุกคน โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เขาเกิดใต้ขอนทุกคนดู
อันนี้หรือเปล่าที่ป้าวิเป็นคนเห็นเมื่อวานซืนที่ใช่
นี่ อู้หนักหนักหนัก มันตก นี่ค่ะ นี่ค่ะ อู้ยขางามมากจ้ะทุกคนจ๋า หนัก โอ้โหทุกคนดูกลุ่มนี้ค่ะ
โอ้โหมันเป็นเม็ด
ทุกคนดูกลุ่มนี้ทุกคน
โอ้
น่ารักมากๆนี่
โอ้ มัน แคบถึงนั่นนะ
นี่ค่ะมีอีกค่ะเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปเก็บค่ะ น่ารักเนาะทุกคนเนาะ ไปค่ะ
อยู่ก็เซียนนะเดินเดินเงี้ยเขายังเจอก่อนเราเลย โอ้ยมีเห็ดดำ
นี่ค่ะทุกคน นี่คือ ภาษาแดนซ์หรือภาษาเดนมาร์กเรียก Trompet svamp Trompet svamp นะคะทุกคน เดี๋ยวพี่ยาจะใส่ชื่อเอาไว้ให้เนาะ นี่ค่ะ งามงาม เอาไปทำยำก็ได้ หรือว่าเอาไปผัดเนยก็ได้นะคะทุกคน เวลาเราเอาไปล้างเราก็ฉีกดอกเขาออกเนาะ เพราะว่าเขาเป็นรูลักษณะของเขามันจะเป็นรูเป็นกลวยๆเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ ฉีกดอกเขาออกค่ะทุกคน แล้วก็ล้างตัดขาออกดีๆค่ะ ล้าง แล้วก็ ลวกค่ะ ลวกเสร็จก็ไปผัดเนยค่ะ อร่อยค่ะ ทุกคนเดี๋ยวพี่ย่าจะพาไปสอยเห็ดนางรมนะคะ ตอนนี้ก็คือเห็ดดำของเราก็ เราก็ได้เยอะแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ
เฮ้ยแล้วไอ้ไม้สอยเธอไปไหน
อยู่นี่ ทีนี้พี่ย่าก็จะพาทุกคนไปสอยเห็ดนางรมกันนะคะ เห็ดดำได้เต็มถุงแล้วค่ะทุกคนแล้วได้เห็ดผึ้งหวานมาสองดอก <laughs> ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปสอยเห็ดนางรมกันตื่นเต้นค่ะ ไปจ้า
ปีที่แล้ว
ทุกคนคะมาดูนี่ค่ะว่าพี่ย่าเจออะไร
ปีที่แล้วเนี่ย มันมีมีกาบกาบ
เพราะว่ามัน
นี่ค่ะ
คืออย่างเงี้ยเรา
นี่ค่ะทุกคน
สารอาหารมันก็ใกล้จะหมดมันก็จะไม่มี
นี่ ทุกคนดูค่ะ
ไม่ถ้ามันมีกาบมันขึ้นแต่เนี่ยกาบมันหมดแล้ว
หอมมาก ทุกคนงามมาก
เออสีมันนะมืดเลย
งามมากทุกคนดู
สีมันมืด
สะออนทุกคน สวยมาก แล้วยังมีดอกเล็กๆอยู่ด้านล่าง เดี๋ยวพี่ย่าให้ดูนะทุกคนนะ นี่ค่ะทุกคน Østerhat นะคะ ชื่อของเขาคือ Oster hat นะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน งามมาก เดี๋ยวพี่ย่าจะพาเก็บเลยนะคะ มาดูพี่ย่าจะเก็บเลยค่ะ เออ เดี๋ยวนะทุกคนนะ เก็บยังไงให้เขาแบบว่า ให้ได้ทั้งหมด โอ้เขางามมากเลยทุกคน อ่อนมากค่ะ โอ้อ่อนมากเลยทุกคน โอ้ย ทุกคน ทุกคนดูค่ะ ดูค่ะทุกคน เหมือนดอกไม้เลย ป๊าดหนักมากเลยค่ะ มีน้ำหนักดีมากเลยทุกคน ทุกคนคะ ตอนนี้พี่ย่าก็ เอาเขาออกมาแล้วนะคะ ส่วนดอกเล็กๆพี่ย่าอาจจะไม่เก็บนะคะทุกคน เพราะว่าจะเอาไว้ให้เขาโตค่ะ นี่ค่ะ ใหญ่เท่าหน้าพี่ย่าเลยนะทุกคนนะ นี่ดู แล้วเขาอ่อนมากเลยค่ะ ทุกคนดู อ่อนมากเลยค่ะ ดูข้างใต้เขาค่ะ งามมาก อ่อนมากค่ะ ทุกคน โอ้ยพี่ย่าสะออนค่ะ ทำต้มยำนะทุกคนนะ <laughs> ทำต้มยำอร่อยมาก อืม ชื่นใจ อืม โอ้ยทุกคน ดีใจ ไปค่ะ ไปลุ้นกันต่อค่ะทุกคน ทุกคนดูนี่ค่ะ อันนี้คือดอกเล็กของเขานะคะ พี่ย่าก็ นี่ค่ะ อันนี้คือเอาได้ แต่อันนี้เอาไว้ก่อน เนี่ยค่ะ
ดู ว่ามันใช่ป่ะถ้าไม่ใช่จะได้ไม่เหนื่อย
ทุกคนได้ยินป้าวิไหม ถั่วต้วมนะครับ ลูกเพี้ย
เอาสอยมา เอาเปล่าสอยแล้วเด้อ
ดูป้าวิกำลังสอยนะทุกคน